อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับผมเดเพรสโซ่นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและ อุปกรณ์นะครับ วันนี้จะรีวิวนะครับวาล์วครีม่านี่ครับนี่ วาล์วที่ทำให้ โมคาพอต มีครีม่า และรสชาติที่หอมเข้มข้นนะครับ สกัด character ของกาแฟนั้นออกมาอย่างได้หมดจดนะครับและดีที่สุด นะครับ นี่ ใส่ในนี้นะครับมันใส่ได้ขนาด1 cup จนถึง6 cup เลยนะครับแต่ว่า <coughs> ขนาดที่ดีที่สุดก็แนะนำให้เป็น3 cup นะครับ นี่ใส่แล้วนะครับ ใส่แล้วนะครับ เอาฝั่งนี้ลงนะฝั่งนี้นี่ลงนี่ นะครับ ตอนนี้ใส่แล้วให้ดูนะครับ คือใส่แน่นๆอย่าให้หลุด เนี่ย นี่อย่าให้หลุด จะอยู่ลึกหรืออยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรใช้ได้หมดนะครับ อยู่ตื้นหรืออยู่ลึกก็ไม่มีปัญหาขอให้ อยู่ในเดือนนี้ก็พอแล้วเป็นใช้ได้ เราใช้น้ำร้อนนะครับเพื่อความรวดเร็ว ใช้น้ำปกติก็ได้นะครับ และอีกนี่กัน กาแฟ6นะครับ เครื่องบดควรจะเป็นแบบ เฟืองบดนะครับใช้ นี่ระดับการบดนะครับจะมีปัญหามากที่ว่าหลายท่าน ไปแล้วระดับการบดไม่ได้นะครับนี่ มันจะสากๆนิดนึงเกือบจะละเอียดแต่ว่าไม่ละเอียดนะละเอียดไม่ได้ นี่ ครับ ก็ประมาณปริมาณก็คือประมาณ17 กรัมนะครับ บวกลบ แล้วแต่คั่วกลางคั่วเข้มอีก น้ำหนักก็จะแตกต่างกันไป พอใช้น้ำร้อนเนี่ยมันจับยากหน่อย เนี่ยพอดีนะฮะ พอดีว่าจับยากควบคุมยากหน่อยใช้น้ำร้อน แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยนิดหนึ่งอย่าให้มันโดนตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะปิดไม่สนิทพอปิดไม่สนิทปั๊บเนี่ยแรงดันมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะออกข้างพอออกข้างแล้วมันก็ไม่ทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ มันกลายเป็นว่าแรงดันจะมากเกินไป จนไม่ได้นะครับ สั่งจากทาง Lazada นะก็ได้นะครับร้านผมมีอยู่ใน ไม่ใช่ Lazada ขออภัย Shopee นะครับนี่ก็เตรียมส่งให้กับลูกค้าทาง Shopee ที่สั่งมานะครับ เสียงลมนะ ใช้ไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรงหรือไฟหรี่ก็ไม่ได้นะครับ คือให้กาแฟไหลออกมาแบบปกติ และรวดเร็วนะครับ ไม่ใช่รวดเร็วพุ่งนะ <laughs> เอาแบบปกติ อย่าให้มันอยู่บนเตานานเกินไปคืออย่าให้ถึงขนาดว่าไอ้กาแฟที่อยู่ในกาเนี่ยมันเดือดปุดๆนี่ นั่นจะรสชาติอย่างอื่นนะครับเป็นรสชาติอื่นไป มันก็จะออกไหม้หรือออกเบิร์น โอเวอร์ไปนะครับความร้อนมากเกินไปมันก็ขมมันก็คือขาดความกลมกล่อม ในกรณีที่ดื่มเมนูร้อนเนี่ยจะรู้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดื่มเมนูเย็น ก็ไม่มีปัญหาเพราะมันสามารถกลบเกลื่อนด้วยน้ำแข็งด้วยความเย็นด้วยอะไรหลายๆอย่างได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชิมดื่มสดๆแบบนี้มันก็จะ รู้รสชาติเลยว่ามัน ไหม้เกินไป นะครับมันขมเกินไป หรือบางทีถ้าเกิดว่าเราปล่อยนานไปมันก็เปรี้ยวอีก นะฮะปล่อยให้มันไหลค่อยๆไหลเนี่ย นี่ในกรณีที่ใส่วาล์วนะครับผมพูดถึงในกรณีที่ใส่วาล์ว ในกรณีอื่นๆเช่นใส่กระดาษกรองนี่ห้ามใส่กระดาษกรองนะครับเพราะว่ามันจะเป็นฟอง มันไม่ใช่ครีมมันจะเป็นฟอง ซึ่งฟองก็จะรสชาติอย่างอื่นนะครับ เปลวไฟอย่าล้นหม้อเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะกินหูนี่แล้วก็ความร้อนมันจะสูง เอาพอดีพอดี กาแฟต้องใส่ให้เต็มกรวยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เล็กหรือใหญ่ต้องใส่ให้เต็มกรวยนะครับ กากกาแฟมันก็จะได้ไม่ติดขึ้นมาข้างบนนะครับเพราะวันทำงานมันอัดแน่นเต็มที่ คืออัดแน่นก็คืออัดเต็มที่มันปริมาณมันเต็มพื้นที่มันก็เลยไม่มีช่องว่างที่จะ ให้เศษกากกาแฟมันออกมาเพราะมันรวมตัวกันแน่นหนาแน่นมันก็เลยไม่ออกกากขึ้นมาด้วยนะครับ นี่มันกำลังจะมานะครับนั่นมาแล้วครับเห็นไหม ผมปิดไฟเลยนะครับผมปิดไฟแล้วนะครับ ในกรณีท่านที่ใช้เตาไฟฟ้าเนี่ย ให้ยกลงจากเตาได้เลยนะถ้าเป็นเตาแผ่นความร้อนเนี่ยยกลงจากเตาได้เลยนะครับดูครับดูครีมมานะครับ ดูครับ นี่ชัดเจนนะครับ ดูครีมมานะครับ ดูครีมาก้น กาก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวเทลงมา เทลงมา นี่ครับเห็นไหม สิ่งประดิษฐ์ไทยไอเดียนะครับ สิ่งประดิษฐ์มหัศจรรย์ผมประดิษฐ์ไว้เมื่อ ปีกว่าที่เละปีกว่าแล้วครับปีกว่าแล้วเกือบจะย่าง2 ปีแล้วนะครับ นี่วาล์วครีม่านะครับในโมคาพอต เห็นไหมครับนี่ body นี่แน่นอนเลยครับ เพราะเดิมมันไม่มีเดิมมันเลยไม่มีนะครับ เลยต้องหาทริคหาวิธีการที่จะทำไงให้โมคาพอตนั้นมันมีครีมาและมันมีความเข้มข้นนะครับ แล้วก็ความร้อนก็จะไม่สูงไม่ burn และรสชาติก็จะ กลมกล่อมละมุนนะครับรสชาติก็จะละมุนเพราะโมคาพอตนี่ มันเดิมๆก็มาเอาแบบ ก็เลยนะ ด้านๆหน่อยความ ก็เลยแข็งกระด้างนะเอาอย่างนั้นกันนะครับ หลายท่านก็จัดไปก็ได้รีวิวมานะครับว่ามันนุ่มนวลขึ้น มันอร่อยขึ้นมันก็แตกต่างแล้วก็มันก็จะไปเทียบกับบริก้าพอตบริก้าของลุงได้เลยนะครับเป็นรุ่นนั้นรุ่นทำครีมาโดยเฉพาะเลยนะครับแต่ของเขานี่จะปัน มันจะขึ้นมาแล้วมันฉีดลงมาเนี่ยนะ มันฉีดเพื่อที่จะให้เกิดครีมานะครับแต่ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นครีมามาเลยนะครับ ก็เนี่ยนี่คือความแตกต่างนะครับไปเปรียบเทียบกับบริก้าพอตได้เลยนะครับ นี่ นะครับก็แค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ทักทายได้ทาง Facebook นะครับ เดเพรสโซเมชิโอนี่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ